รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอเชิญมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง 9 MCOT HD กันนะครับ เรามีนำเสนอวันจันทร์ถึงวันพุธ โดยวันอังคารกับวันพุธเนี่ยก็จะเป็นคิวของโรงพยาบาลสุขุมวิทในการนำเสนอเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจได้ประโยชน์เช่นเคยครับ เทคโนโลยีใหม่หรือองค์ความรู้ใหม่เนี่ยนะครับ ก็คือในเรื่องของการซ่อมเข่าหรือ UKA จำง่ายๆตรงนี้เลยครับ เหมือนอย่างที่แฟนคลับของรายการอุ่นใจใกล้หมอเนี่ยนะครับ มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมหลายท่านได้รับทราบกันเลยว่าถ้าเกิดว่าข้อเข่าเสื่อมขึ้นมาปวดขึ้นมาแล้วเนี่ยดูกันให้แน่ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าโอ๊ยผ่าทิ้ง นึกว่าจะดีเอาไทเทเนียมมาใส่แทน มันก็จะมีปัญหาในอนาคตได้เหมือนกัน นั่นก็คือเป็นเรื่องที่อย่าไปปล่อยให้เกิดโอกาสอย่างนั้นขึ้นดีกว่านะครับ วันนี้รายการอุ่นใจใกล้หมอก็ได้รับเกียรติจากคุณหมอพูนศักดิ์อาจอำนวยวิภาสนะครับ มาถ่ายทอดในเรื่องของ UKA หรือการซ่อมเข่าให้ว่ามันมีจุดที่น่าสนใจแล้วก็มีข้อดีอย่างไรบ้างติดตามจากคุณหมอพูนศักดิ์ได้เลยครับ
ครับUKA เนี่ยนะครับก็ย่อมาจากคำว่า Unicompartmental Knee Arthroplasty นะครับนะแปลตรงตัวก็คือการซ่อมแซม หรือเปลี่ยน ผิวข้อนะครับแค่เพียงบางส่วนนะครับ สำหรับ UKA นี่นะครับ จริงๆแล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ นะครับที่พัฒนาขึ้นมา จากTKA นะครับหรือ Total Knee Arthroplasty หรือการเปลี่ยน ข้อเทียมทั้งข้อนะครับนะฮะ สาเหตุที่UKA ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ด้วยเหตุผลหลายประการด้วยกัน นะครับเนื่องจากว่าการเปลี่ยนข้อนะฮะสำหรับผู้ป่วยเนี่ยนะครับ สูงอายุนะครับที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมเนี่ยนะครับ นะฮะ สมัยก่อนเนี่ยนะฮะเราก็จะเปลี่ยนข้อแบบใช้ TKA หรือเรียกว่าการเปลี่ยนข้อทั้งข้อ นะครับซึ่งการเปลี่ยนข้อทั้งข้อเนี่ยจะเปลี่ยนผิวข้อทั้งหมดเลยนะฮะทั้ง3ส่วนของข้อเข่า นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าการเปลี่ยนข้อทั้งข้อเข่าเนี่ยนะครับนะก็มีผลแทรกซ้อนหลายอย่างอย่างเช่นการผ่าตัดที่ใช้เวลานานขึ้นแผลผ่าตัดที่ยาว นะฮะมีการตัดกระดูกมากทำให้เกิดการเสียเลือดเยอะนะครับแล้วก็การฟื้นตัวก็ค่อนข้างจะนานพอสมควรเนื่องจากว่าต้องมีการ เลาะเส้นเอ็นต่างๆนะครับแล้วก็ตัดกล้ามเนื้อค่อนข้างกว้างนะฮะก่อนที่จะเย็บกลับไปนะทำให้การฟื้นตัวก็ ใช้เวลานานแล้วก็มีการเจ็บปวดนะฮะหลังจากผ่าตัด พอสมควรทีเดียว นะครับ ทั้ง UKA ก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อจะแก้ปัญหาเหล่านี้นะฮะทำให้การฟื้นตัวหรือการผ่าตัดเนี่ยฮะสั้นลงนะครับนะฮะแล้วก็การฟื้นตัวของผู้ป่วยเร็วขึ้นนะฮะการเจ็บปวดก็มีน้อยแผลผ่าตัดก็สั้นลงทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยก็สามารถที่จะรักษาสภาพ ผิวข้อเข่าที่ยังดีอยู่ได้ส่วนหนึ่งด้วยนะฮะลักษณะง่ายๆของ อาการข้อเข่าเสื่อมนะฮะในช่วงแรกๆก็คือลักษณะของการเมื่อยเข่า นะฮะการเมื่อยเข่าการปวดบริเวณข้อพับ นะครับนะฮะแล้วก็เดินไม่นานก็ปวดเมื่อยเข่านะครับหลังจากนั้นอาการก็จะมากขึ้นอย่างเช่น นั่งยองๆลุกลำบาก ขึ้นลงบันได มีเสียงแล้วก็ขึ้นลงบันไดก็จะมีอาการปวด หากเป็นมากขึ้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็เสียงก็จะดังขึ้น อาจจะมีการบวมของข้อเข่าในบางครั้งนั่งยองๆลุกไม่ขึ้นนะครับเจ็บข้อเข่าโดยเฉพาะยิ่งด้านในของเข่า นะฮะเมื่อเป็นมากขึ้นผิวข้อเข่าสึกมากขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ สภาพข้อเข่าก็จะโก่งขึ้นนั่นเอง นะครับ
ถ้าหากว่าเกิดปัญหาเรื่องอายุ ได้ ถึงวัยเสี่ยงแล้ว ปวดแน่นอนเข่าเดินแล้วเมื่อยเดินแล้วปวดเหมือนอย่างที่คุณหมอพูนศักดิ์เล่าให้ฟังก็ปรึกษาคุณหมอไว้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวยังมีรายละเอียดในเบรกที่2ช่วงนี้อุ่นใจใกล้หมอขอพักสักครู่หนึ่งครับ
ปกติแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะตรวจร่างกายก่อนนะครับเพื่อดูแนวกระดูกนะฮะประเมินแนวกระดูกลักษณะการเดินของผู้ป่วยก่อนนะครับว่าลักษณะการเดินมีการ เอนตัวไหมหรือโยนตัวไหมหรือการเดินเดินตรงหรือไม่แนวการเดินเป็นเช่นไรนะครับหลังจากนั้นแล้วก็ทำการถ่ายภาพเอ็กซเรย์ ทั้งแนวขาเลยนะฮะตั้งแต่สะโพกลงมาที่ข้อเท้าเลยเพื่อจะดูแนวกระดูกให้ชัดเจนว่ามีการเปลี่ยนแปลงแนวกระดูกแค่ไหนอย่างไร นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราในบางท่านเราอาจจะต้องมีการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ CT สแกนเพื่อตรวจเช็คภายในว่ามีโรค อะไรที่ค้างอยู่ หรือว่ามีอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่ในเข่านะครับนะการผ่าตัด UKA เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ เราจะต้องพิจารณาก็คือตัวเส้นเอ็นนะฮะที่อยู่ในเข่านะครับนะซึ่งมีผลต่อ การหายหรือ มีผลต่อการใช้งานของผู้ป่วยหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องประเมินตัวเส้นเอ็นนี้ด้วยนะฮะถ้าเส้นเอ็นยังดีอยู่เนี่ยนะฮะ ก็ สามารถที่จะกลับมาใช้งานได้ดีมากแต่ถ้าเส้นเอ็นเปื่อยแล้วหรือว่ามีการเชยฉีกขาดมาก่อน นะหรือว่า เป็นเราเรียกว่ามันเปื่อยไปนะครับนะ การใช้งานก็อาจจะไม่เหมือนเดิม ข้อบ่งชี้ของการใช้ UKA เนี่ยมีมากขึ้นนะครับนะฮะตอนนี้สามารถครอบคลุมได้ถึง3ช่วงของข้อบ่งชี้เลยนะครับก็คือคนไข้อายุน้อย นะครับคนไข้อายุปานกลางนะครับนะฮะแล้วก็คนสูงอายุนะฮะสำหรับคนไข้กลุ่มที่อายุน้อยๆเนี่ยครับ แน่นอนครับ มักจะเกิดจากบางครั้งอาจจะเกิดจากน้ำหนักที่มากเกินไป อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุทำให้ผิวข้อตรงนั้นเนี่ยมันเสียก่อนวัยอันควรนะครับ ก็ไม่เป็นการสมควรที่เราต้องตัดผิวข้อทั้งหมดทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเป็น ข้อเทียม คนไข้อายุปานกลางอย่างเช่นอายุ 60 ปีขึ้นไปนะฮะปัจจุบันเนี่ยจริง ก็นิยมมาใช้ UKA มากขึ้น เพราะเราพบว่า หลังจากที่ทำการผ่าตัดไปแล้วคนไข้สามารถใช้ได้ดีมากนะครับนะฮะสามารถจะเหยียดเข่างอเข่าได้เป็นอย่างดี แล้วก็บาดเจ็บน้อยฟื้นตัวเร็ว เสียเลือดน้อยนะฮะสำหรับกลุ่มคนไข้ที่อายุสูงอายุนะครับแล้วก็มีผลแทรกซ้อนหลายอย่าง เช่นเบาหวานความดันโรคหัวใจเคยผ่าตัดหัวใจมาก่อนนะครับกลุ่มคนไข้เหล่านี้เนี่ยนะครับก็สมัยก่อนเนี่ยก็เป็นข้อห้ามสำหรับการทำผ่าตัดใหญ่ อย่างเช่น total knee replacement ซึ่งแผลใหญ่เสียเลือดเยอะ นะครับซึ่งอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับก็ทำให้กลุ่มคนไข้เหล่านี้ก็มีความทุกข์ทรมาน เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะเข้าสู่การผ่าตัดได้นะครับตัว UKA เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาช่วย คนไข้กลุ่มนี้ได้เช่นกัน ก็คือเนื่องจากว่าเขาเป็นการผ่าตัดที่ เรียกว่า เล็กกว่านะฮะคล้ายๆก็เป็นการซ่อมเข่านั่นเองนะครับนะฮะ
ทางที่ดีนะครับทนุถนอมข้อเข่าเอาไว้ใช้งานนานๆดีกว่าแต่ถ้ามีปัญหาในเรื่องของความเสื่อมมีแน่นอน เสื่อมมากก็ยิ่งเกิดอาการมากปรึกษาคุณหมอไว้ก่อนดีกว่ามีวิธีการที่จะช่วยให้ไม่ต้องไปเผชิญกับความทุกข์ความปวดจากข้อเข่าที่เสื่อมจนกระทั่งผิวข้อสึกมากเนี่ยนะครับ เรามีให้ ท่านได้ติดตามเป็นประจำนะครับวันอังคารกับวันพุธสำหรับโรงพยาบาลสุขุมวิท ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ได้รับความรู้สามารถนำไปดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัว ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและก็น่ายินดีสำหรับคนทำรายการนะครับที่สามารถเอาสิ่งที่น่ารู้น่าสนใจและก็ได้ประโยชน์มาฝากให้ท่านผู้ชมได้นำไปใช้กันต่อไปขอบคุณที่ติดตามรายการของเราวันนี้หมดเวลาแล้วไปก่อนนะครับสวัสดีครับ